ตอนที่ 18 จองจำ 10 ปีก่อนหมู่บ้านตาหัวแดง พลบค่ำที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ยงตะโกนเรียก ผู้ใหญ่อยู่หรือเปล่า เมื่อไม่มีเสียงตอบ ไม่อยู่ละมั้งพ่อ ชบาลงจากรถมอเตอร์ไซค์เธอมองหาเข้าไปในบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ เอ้า แล้วทีนี้จะทำยังไงกันล่ะ ยงรำพึงออกมา เอางี้ไหมพ่อ เราลองไปหาแถวริมแม่น้ำ ถ้าไม่เจอค่อยมาหาผู้ใหญ่อีกทีดีไหมพ่อ ขณะที่สองพ่อลูกกำลังปรึกษากัน มีธุระอะไรกันเหรอพ่อยง ยงกับชบาหันไปตามเสียง พี่ผู้ใหญ่นึกว่าไม่อยู่ซะอีก ยงร้องทัก ลุงผู้ใหญ่หวัดดีจ้าชบายกมือไหว้ ชายชรารับไหว้เธอ อยู่ในห้องพระ ผู้ใหญ่อินยิ้มให้ เขาเดินออกมาจากบ้านมาหาสองพ่อลูก มาเอาป่านนี้มีอะไรกันล่ะ ก็อีบัวน่ะสิมันหายไป ยงร้อนใจ สงสัยนางเฟื่องมันจะปักหลักไม่แน่นนะจ๊ะลุงผู้ใหญ่ ชบาช่วยเสริม หาทั่วแล้วเหรอ ทั่วแล้วพี่หากันตั้งแต่บ่ายยังไม่เจอเลย แต่ว่ายังไม่ได้ไปหาริมแม่น้ำจ้ะ ชบารีบบอก ตอนนี้เฟื่องกับแม่มันก็ยังหากันอยู่ ฉันร้อนใจมันจะมืดแล้วเลยมาขอแรงพี่ผู้ใหญ่ช่วยตามชาวบ้านไปช่วยหากันหน่อย อีบัวมันท้องแก่ กลัวจะไปตกน้ำตกท่านะพี่ ลุงยงมีท่าทางกังวล ผู้ใหญ่อินมองดูท้องฟ้า เหล่านกกาบินผ่านหัวพวกเขาไป แสงอาทิตย์อ่อนกำลังลงทุกที ได้เดี๋ยวฉันจะช่วยตามให้ ชายชรารับปาก ตกดึกคืนนั้น หลังจากลูกบ้านกระจายกันออกเป็นกลุ่มๆเพื่อตามหาบัว แม่วัวท้องแก่ ผู้ใหญ่อิน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพียรและทิดแสงแยกออกมาหาด้วยกัน หลังจากมาเจอแม่วัวบัวนอนพักอยู่ริมแม่น้ำ ทั้งสามคนจึงพามันกลับ ผู้ใหญ่อินเดินถือคบใต้นำหน้า ตามมาด้วยแสงชัยเดินจูงแม่วัว เพียรเดินถือคบใต้อีกอันตามหลัง พวกเขาเดินลัดเลาะกลับมาตามแนวริมฝั่งแม่น้ำ ดึกแล้วคืนนี้เอามันกลับไปล่ามไว้ที่บ้านฉันก่อน รุ่งเช้าค่อยเอามันไปให้ไอยง ผู้ใหญ่อินสั่ง ดีเหมือนกัน ใกล้บ้านพ่อผู้ใหญ่แล้วด้วย แสงชัยเห็นด้วย ตอนเองสองคนกลับ ก็แวะไปบอกไอยงมันหน่อยว่าเจออีบัวแล้ว ได้จ้ะ เพียรรับปาก แล้วก็ขับรถกันดีๆล่ะ เองน่ะ ไม่ต้องห่วงพ่อผู้ใหญ่ ซาเล้งของฉันพาพี่เพียรกลับได้อยู่แล้วน่ะ แสงชัยอมยิ้ม ก็ข้าเห็นล้อมันบิดๆ ล้อมันก็แบบนั้นแหละ ฉันน่ะขับจนชินแล้ว รับรองปลอดภัยหายห่วง เชื่อฉันสิ เออ ให้มันจริงเถอะวะ ทั้งสามคนเดินกันไปพูดคุยกันไปเรื่อยๆ เฮ้ย เดี๋ยว เงียบก่อน ผู้ใหญ่หยุดเดิน แสงชัยหยุดเขาดึงแม่วัวไว้ไม่ให้มันเดินต่อ อะไรพี่ เพียรสงสัยเขาหยุดตาม เพียรส่องคบใต้ไปมารอบตัวแต่ก็ไม่เห็นอะไร ข้าเห็นแสง แสงอะไรผู้ใหญ่ แสงชัยสงสัย ผู้ใหญ่ทำเสียงพวกเขาสองคนจึงเงียบ ทั้งสองคนมองตามสายตาของผู้ใหญ่อิน แสงจากไฟฉายหลายดวงส่องอยู่ในระยะไกล ใครผู้ใหญ่ แสงชัยถาม ไม่รู้ พวกมาตามวัวละมั้ง เพียรสันนิษฐาน ผู้ใหญ่อินพยักหน้า อาจเป็นได้ เขาคิด เราไปบอกพวกนั้นดีไหมว่าเจอวัวแล้ว เพียรพูดขึ้น อินมองดูแม่วัวท้องแก่แล้วนึกสงสาร แสง เอ็งนำไปก่อนดีกว่า เอาอีบัวไปล่ามไว้ข้างบ่อนะ แล้วหาน้ำให้มันกินด้วย มันเหนื่อย จ้ะ แล้วพ่อผู้ใหญ่ล่ะ ข้าจะรอบอกไอ้พวกนั้นจะได้ไม่เสียเวลา พวกมันอยู่ตั้งไกล เดี๋ยวข้าไปบอกมันเอง แล้วพี่เพียรล่ะเอาไงกลับพร้อมฉันไหม แสงชัยหันไปทางเพียร เออ ไอ้เพียรเองก็กลับไปกับมันเถอะ เสร็จแล้วจะได้กลับบ้านไปพร้อมกัน เพียรมองผู้ใหญ่อย่างลังเล เขาอยากกลับบ้านใจจะขาดแต่ก็เกรงใจผู้ใหญ่อิน โอ้ยไม่ละ ฉันอยู่เป็นเพื่อนพี่อินดีกว่า เพียรทำตามหน้าที่ของผู้ช่วย ไปเถอะข้าอยู่ได้ ใกล้บ้านข้าแล้ว รีบไปเถอะสงสารอีบัว ผู้ใหญ่อินยืนยัน งั้นเอางี้ ฉันจะอยู่กับพี่อิน พอบอกพวกนั้นเสร็จ ฉันก็จะขอนอนบ้านพี่เลยแล้วกัน รุ่งเช้าจะได้ช่วยพี่อินพาอีบัวไปให้ไอยงมันไงล่ะ อ่ะ เอางั้นก็ได้ ผู้ใหญ่อินพยักหน้า งั้นฉันไปก่อนนะ เออ เดินระวังล่ะ เพียรส่งคบใต้ให้เขา แสงชัยรับมา เขากระตุกเชือกจูงแม่วัวให้ออกเดิน อย่าลืมไปบอกไอยงด้วยนะ เพียรตะโกนไล่หลังมา จ้า แสงชัยตะโกนกลับแล้วเดินจากไป พี่อินไปไหน เพียรถามเมื่อเห็นผู้ใหญ่อินออกเดิน ไปหาพวกนั้น ไม่รอให้พวกมันมาทางเราเหรอพี่ ข้าว่ามันไม่น่าจะมาทางเรา ดูสิ แสงไฟหยุดตรงนั้นนานแล้วนา พวกมันอาจจะกำลังไปหาทางอื่น ข้าว่าเรารีบไปบอกพวกนั้นดีกว่าว่าเราเจอวัวแล้ว เดี๋ยวมันจะเดินแยกไกลออกไปอีก จ้าจ้า เพียรรีบเดินตามไป 3-4 นาทีต่อมาเมื่อเดินเข้าไปใกล้ ผู้ใหญ่อินและผู้ช่วย มองเห็นคนกลุ่มหนึ่ง พวกเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ ไม่ใช่พวกเรานี่พี่ผู้ใหญ่ เพียรกระซิบ เออ นั่นพวกที่โรงไม้ พวกลูกน้องเสี่ยใช้ ชายชราตอบเบาๆ แสงจากคบใต้ทำให้ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นหันมา และส่องไฟฉายไปทางพวกเขา ผู้ใหญ่อินและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพียรมองดูชายฉกรรจ์ 3-4 คนกับหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่บนพื้นหญ้า สภาพของเธอดูสะบักสะบอมจนน่าตกใจ พวกมึงทำอะไรกัน ชายชราร้องถาม ไม่ใช่เรื่องของมึง อย่าเสือก เสียงหนึ่งตะโกนกลับมา พวกมึงกำลังทำระยำอะไรกันอยู่ ปล่อยผู้หญิงคนนั้นซะ ผู้ใหญ่อินตะโกนกลับ พวกกูเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ เพียรช่วยเสริม หญิงสาวคนที่โดนทำร้าย เธอยังไม่หมดสติ เมื่อได้ยินเสียงของผู้ใหญ่อิน ผู้ใหญ่อินมาเหรอ หญิงสาวคิดในใจ เธอดีใจมาก เขาคือทางรอดทางเดียวของเธอ แม้จะเจ็บปวดไปทั้งตัว แต่เธอก็พยายามฮึดขึ้นมา เธอจึงพยายามร้องออกมาด้วยเสียงอันแหบพร่า ผู้ใหญ่ ช่วยด้วย ฉันนางเอง ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เงียบนะมึง เดชเอาปืนจี้หัวเธอไว้ เมื่อได้ยินเสียงของนาง ผู้ใหญ่ขมวดคิ้ว เสียงนี้นี่มันคุ้นหู เขาพยายามเพ่งมองในความมืด นาง นั่นเองเหรอวะ ชายชราร้องถาม แม้จะดีใจแต่นางก็ไม่กล้าร้องตอบอีก เธอกลัวปืนที่จ่อหัวเธออยู่ พี่ นั่นมันอีนาง เมียไอ้ผวนเหรอ แล้วทำไมมันโดนทำร้ายล่ะ เพียรได้แต่กระซิบ ข้าก็ไม่รู้ ผู้ใหญ่อินถอนหายใจ เขาพยายามคิดหาทางช่วย ทางด้านสันและลูกน้อง เอาไงพี่ หยอยกระซิบถาม มึงจะกลัวอะไรผู้ใหญ่บ้านแก่ๆสองคนก็จัดการพวกมันสิวะ จะรอให้มันไปบอกตำรวจหรือไง ซันสั่ง หยอยกับเสกลูกน้องของซันหยิบปืนออกมาอย่างรวดเร็ว พวกมันเล็งไปทางผู้ใหญ่บ้าน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เพียรร้องขึ้น พี่พวกมันมีปืน ข้ารู้แล้ว ทำไงล่ะพี่ เพียรกลัวลนลานเขารีบหลบไปอยู่ด้านหลัง ผู้ใหญ่อินจ้องหน้าสั่น เขาไม่ได้เตรียมตัวมาเจอสถานการณ์แบบนี้ อาวุธเดียวที่ติดตัวมาคือมีดพระที่เหน็บอยู่ที่เอวเท่านั้น ก่อนที่พวกของซันจะยิงผู้ใหญ่กับผู้ช่วย เดี๋ยวพ่อหนุ่ม ใจเย็นก่อน ผู้ใหญ่อินลดน้ำเสียงลง ชายชราพยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบ ปล่อยมันเถอะ อย่าทำมันเลยข้าขอละ ถ้าพวกเองปล่อยมันข้ารับรองว่าจะไม่เอาเรื่องข้าสัญญา ซันไม่สนใจคำพูดของเขา เก็บมันสิวะ พวกมึงจะรออะไร เมื่อสิ้นเสียงหยอยกับเสกลั่นกระสุนใส่ทันที กระสุนปืนตรงเข้าร่างของผู้ใหญ่อิน 3-4 นัด เขาทรุดนั่งลงบนพื้น ผู้ใหญ่เสียเลือดมากแต่ก็ยังไม่สิ้นใจ ผู้ช่วยผู้ใหญ่เพียรที่หลบอยู่ด้านหลังโดนกระสุนทะลุผ่านไหล่ไปเท่านั้น เขาล้มลงนอนโอดโอยอยู่บนพื้น ผู้ใหญ่ ไม่นะ นางมองดูเหตุการณ์อย่างสิ้นหวัง ไอ้พวกสารเลว หญิงสาวร้องไห้หนัก เฮ้ย พวกมึงดูสิ พวกมันตายหรือยัง ซันสั่ง เสกเดินเข้าไปใกล้แล้วเอาเท้าถีบผู้ใหญ่อิน เขาล้มตามแรงถีบลงนอนบนพื้นและไม่ขยับ ไอ้นี่ตายแล้วพี่ซัน เสกรายงาน หยอยถือปืนเดินตรงไปที่เพียร ตายยากนักนะมึง เขาจ่อปืนไปที่หน้าของเพียร เพียรตกใจสุดชีวิตเขารีบร้องออกมา อย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉันเลย เพียรยกมือไหว้ร้องขอชีวิต พี่ไอ้แก่นี่มันกลัวตายว่ะ หยอยจ้องหน้าเพียรเขายิ้มเยาะ อย่ามัวแต่เล่นสิวะฆ่ามันสักทีจะได้จัดการอีนี่ต่อ ซันตะคอก ก่อนที่หยอยจะลั่นไก ถ้าพวกนายไว้ชีวิตฉัน ฉันสัญญา สัญญาจะช่วยปกปิดเรื่องผู้ใหญ่ให้ เพียรกลัวตายสุดขีดไม่ว่าทางไหนที่คิดว่าจะทำให้รอดตายเขายินดีทำ หยอยหยุดเขาหันไปมองซัน เพียรได้จังหวะฆ่าผู้ใหญ่บ้านตายมันเรื่องใหญ่นะนาย ถ้านายยอมปล่อยฉัน ฉันจะช่วย จะช่วยทุกเรื่อง ช่วยเรื่องตำรวจด้วย แล้วเรื่องนางคนนั้นฉันก็จะไม่ยุ่ง ฉันสาบาน เพียรรีบลุกขึ้นนั่ง น้ำตาเอ่อขึ้นมา มือก็ยังพนมไหว้ ซันหยุดคิดเรื่องผลประโยชน์แล้วเหล่มองหน้าลูกน้อง เขาพยักหน้าให้ลูกน้องหยุด ช่วยเหรอ มึงจะช่วยยังไง ซันอย่างเชิง ฉันก็จะบอกว่าผู้ใหญ่เจอโจรขโมยวัวแล้วโดนพวกโจรมันยิงตาย ฉันจะเป็นพยานให้พวกตำรวจก็จะเชื่อ ทีนี้พวกตำรวจจะได้ไขว้เขวไปหาชาวบ้านที่ชอบขโมยวัวแทนพวกนายยังไงล่ะ ทำไมมันจะเชื่อมึงวะ ก็เมื่อตอนเย็นมีชาวบ้านทำวัวหาย พวกฉันเลยออกมาตามหากันน่ะ ก็เพราะมาตามวัวพวกฉันก็เลยมาเจอพวกนายไง เพียรละล่ำละลัก และพวกชาวบ้านก็จะเป็นพยานให้ฉันอีกทีว่าฉันพูดความจริง ในขณะที่ซันกำลังตัดสินใจ นะเพียรอย่าทำแบบนี้น้าต้องช่วยฉันสิน้าต้องช่วยฉัน นางร้องขอความเมตตา เงียบไปเลยมึง เดชตบหัวของเธอ หญิงสาวเจ็บระบมไปหมด มึงมันก็ทำได้แค่คนแก่กับผู้หญิงไม่มีทางสู้ เมื่อจนหนทางหญิงสาวร้องด่าไม่หยุด หุบปาก เดชตบหน้าเธอฉาดใหญ่ ไอ้หน้าตัวเมีย ปากดีนักนะมึง ไม่หยุดใช่ไหม มันใช้เท้าเตะเข้าที่หน้าของเธอจนล้มหงายหลัง หญิงสาวปากแตกเลือดไหลกลบปาก อีเวนนี่จะตายยังจะมาปากดี สมน้ำหน้า มันด่าเธอ เพียรมองการกระทำด้วยใจระทึก เขาจะไม่ยอมโดนแบบนั้น เขาไม่ยอมตายในสภาพนั้นแน่ ถ้าพวกนายต้องการอะไรที่หมู่บ้านนี้ ฉันยินดีช่วย ช่วยทุกอย่างทุกเรื่องเลยนาย เพียรคลานเข้าไปจับข้อเท้าของซัน ซันมองดูแล้วหัวเราะ เขาหยุดคิด พิสูจน์ ชายหนุ่มพูด เพียรเงยหน้าขึ้นมองเขา พิสูจน์เหรอ เพียรพูดทวน ใช่ พิสูจน์ ซันย้ำ มึงฆ่าอีนี่ก่อนแล้วกูจะเชื่อมึง เพียรรู้สึกจุกจุกในลำคอ เขาหันไปมองนาง หญิงสาวสิ้นหวังเธอร้องไห้ไม่หยุด ไม่ไม่ไม่นะน้าเพียรน้าเพียรอย่าฆ่าฉันนะอย่าฆ่าฉัน หญิงสาวยังคงร้องอ้อนวอน เพียรมองนางแล้วมองซันกับพวกลูกน้อง ไม่มีทางอื่น ถ้าเขาไม่ทำ พวกเราก็ต้องตายกันหมด เพียรคิด อโหสิกรรมเถอะวะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพียรพูดออกมา เขาปรีตรงเข้าไปหานางทันที ก่อนจะถึงตัวนางไม่กี่ก้าว จังหวะเดียวกัน ผู้ใหญ่บ้านอินที่นอนอยู่บนพื้น เขายังไม่ตายแต่อาการสาหัส ชายชราได้ยินทุกคำพูด ก่อนที่เขาจะตาย ผู้ใหญ่อินต้องการทำสิ่งที่ถูกต้อง เขาต้องการช่วยนาง ชายชรากัดฟันใช้แรงเฮือกสุดท้าย หลวงหยิบมีดพลาที่เอว แล้วเหวี่ยงมันใส่ด้านหลังของเพียร แต่เพราะอาการบาดเจ็บและความมืดทำให้ไม่สามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ มีดพลาพลาดเป้า ฉลับกกหูของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตัวร้าย เลือดกระเซ็นออกมาเพียงเล็กน้อย เพียรร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ฉึก มีดพระด้ามคม ลอยละลิ้วไปปักเข้าที่หน้าอกของเดชที่ยืนจับตัวนางอยู่ เดชก้มมองหน้าอกตัวเอง เลือดสีแดงฉาน ไหลนองเต็มเสื้อยืดสีหม่น ไม่มีเสียงร้องสักแอะ เดชล้มลงขาดใจตายคาที่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อิน นางเรียกชื่อเขา ความหวังของเธอกลับมาอีกครั้ง ไอเดช พี่เดช สันและลูกน้องมองร่างของเดชบนพื้นด้วยความตกใจ แล้วหันกลับไปมองที่มาของมีด ไอ้แก่นี่มันฤทธิ์มาก สันพูด มึงโดนแค่นั้นไม่ถึงตายหรอกโว้ย เขาหันไปจ้องหน้าเพียร มือของเพียรจับอยู่ที่กกหูของตัวเอง มึงได้เลื่อนขั้นแล้วว่ะไอ้แก่ สันจ้องหน้าเขา เพียรเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพียรเดินตรงไปที่ร่างของเดช เขาออกแรงดึงมีดพระที่ปักอยู่ที่หน้าอกของเดชออก แล้วเดินเข้าหาผู้ใหญ่อิน นะเพียรอย่าทำนะ อย่าทำผู้ใหญ่ นางร้องตะโกน เพียรไม่สนใจเสียงอื่นใดอีก เขาเลือดขึ้นหน้า ความกลัวตายสั่งให้เขาทำ เพียรใช้มีดฟันผู้ใหญ่อินจนสิ้นใจตายคามือ หลังจากธนากรเล่าจบ ที่พ่อกับแม่เคยบอกว่าปู่โดนโจรยิงตาย ก็ไม่จริง ผู้ใหญ่เพียรต่างหากเขาเป็นคนฆ่าปู่ ธนการน้ำตาไหล ธนากรมองหน้าน้อง ตาของเขาแดงก่ำ การอย่าร้อง แทนไทยขยับเข้ามาโอบไหล่เพื่อน อีการ วายุตาแดงด้วยอีกคน ถ้าปู่ไม่มาบอก พวกเราก็ยังคงคิดสงสารแกอยู่แน่เลย ทีนี้เลยรู้ความจริงกันหมด แทนไทยถอนหายใจ ดูภายนอกนึกว่าเป็นคนใจดีที่ไหนได้ รู้หน้าไม่รู้ใจ ไม่น่าไหว้ให้เสียมือเลยให้ตาย วายุโมโห ธนการเศร้าใจ สงสารปู่ เธอรำพึงออกมาเบาๆ เธอนึกภาพของปู่อิน ปู่ในความทรงจำ ชายชราที่แสนจะใจดี ตอนนี้ท่านจากไปแล้ว ท่านก็ยังเป็นห่วงเธอ ปู่ยังมาอวยพรให้เธออยู่เย็นเป็นสุข หญิงสาวน้ำตาไหลลงมาอีก งั้นก็แสดงว่าผู้ใหญ่เพียรฆ่าปู่อิน แล้วขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทน แล้วก็คอยเป็นสุนัขรับใช้เสียเจ้าของโรงไม้ วายุเรียงลำดับเหตุการณ์ แล้วก็เป็นคนฆ่านาง แทนไทยตบท้าย ใช่เขาฆ่าปู่ แต่ว่านาง ธนากรหยุดไปชายหนุ่มพยายามนึก พี่ไม่แน่ใจ เพราะปู่ทำให้พี่เห็นแค่นั้น เห็นแค่ตอนที่ปู่ถูกฆ่าเหรอคะ ธนการจ้องหน้าเขา ชายหนุ่มพยักหน้า หลังจากภาพที่ท่านตายก็ไม่มีภาพอะไรให้เห็นอีก ธนากรยืนยัน จะเป็นใครอีกล่ะคะพี่หมอ ก็ไอ้สันนั่นมันก็บอกนี่ ว่าให้ผู้ใหญ่เพียรฆ่านางก็ต้องเป็นมันนั่นแหละ วายุพูด ใช่พี่หมอ ไม่งั้นนางจะเข้าสิงเรให้ฆ่าผู้ใหญ่ทำไมล่ะครับ แทนไทยเห็นด้วยกับวายุ ธนากรพยักหน้าตาม ตอนนี้พวกเราก็รู้ตัวคนร้ายกับพวกร่วมขบวนการแล้วนะคะ พวกเราไปบอกตำรวจกันดีกว่า วายุเสนอ ตำรวจจะเชื่อเราเหรอ เราไม่มีพยานนะ ธนการรีบปาดน้ำตา ใช่มึง เราไม่มีหลักฐาน ผู้ใหญ่ก็ตายแล้ว นางได้แก้แค้นแล้วก็น่าจะ แทนไทยหยุดเหมือนจะคิดอะไรขึ้นมาได้ แต่เธอยังไม่หยุดนี่หว่า เขาพูด ยัง เธอยังไม่หายแค้น เพราะลูกน้องเสียใช้ยังไม่ตาย ธนากรมองหน้าทุกคน เกือบเที่ยงคืน ซันพาอาจารย์ชาวเขมรมาถึงหมู่บ้านตาหัวแดง พวกเขาขับรถต่อไปอีกหลายกิโล เมื่อมาถึงถนนเลียบแม่น้ำ ซันจอดรถแอบไว้เพื่อหลบสายตาของชาวบ้าน ซัน เปรี้ยมึนเบยหมอผีเขมรและลูกมือชาวเขมรอีกคนเดินเท้าต่อไปยังขอนนางลอย เมื่อมาถึง ริมฝั่งน้ำเงียบสงัด น้ำนิ่งสงบ ไม่มีเสียงรีดเลไร ไม่มีลม ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ รอบตัวพวกเขามีแต่ความมืดมิดกับแสงจากไฟฉายที่ถือมาเท่านั้น ซันเอามือลูบแขนตัวเอง อยู่ๆเขาก็รู้สึกเย็นยะเยือกขึ้นมา ตรงนี้เหรอวะ เปรี้ยมึนเบยมองไปด้านหน้าขอนไม้ใหญ่ ตรงนี้แหละ เร็วเถอะจาน ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้นาน ซันรู้สึกถึงบรรยากาศไม่ชอบมาพากล เปรี้ยมึนเบยส่งไม้ตะพดให้ลูกศิษย์ เอาย่ามกูมา ตรุยยานผู้ช่วยหมอผีรีบส่งให้เขาอย่างไว แล้วไม่มีสายสิญจน์เหรอจาน ซันสงสัย มีทำไมวะ เปรี้ยมึนเบยทำท่าไม่ยี่ระ อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เสียเวลาเปล่าๆ เขามั่นใจในตัวเองมาก แต่ว่า ซันมองไปรอบตัว เปรี้ยมึนเบยเหลือบมองเขา มึงไม่ต้องกลัว สายสิญจน์ที่ข้อมือมึง ไม่มีอีผีตัวไหน กล้าเข้าใกล้หรอกโว้ย ขอดี ขอดีนะ ตรุยยานยกนิ้วโป้งให้อาจารย์เขา ซันยิ้มแห้งๆ เอาวะ ลองดู ชายหนุ่มคิด เปรี้ยมึนเบยสะพายย่าม เขาเริ่มท่องมนต์คาถาเรียกวิญญาณแล้วดึงมีดหมอออกมาจากเอว กวัดแกว่งเหมือนเขียนอักขระไปมาในอากาศ ผ่านไป 2-3 นาที เฮ้ยจาน เสียงนกแสกทำให้ซันสะดุ้ง ชายหนุ่มตกใจเขาร้องออกมา เปรี้ยมึนเบยเหลือบมองเขาพ่นลมหายใจออกมาอย่างไม่ค่อยพอใจ อย่าล้อ อย่าล้อ ตรุยยานทำมือจุปากให้เขาเงียบ ชายหนุ่มรีบทำตาม มึงมาแล้วทำไมไม่ปรากฏตัว เปรี้ยมึนเบยมองตรงไปยังที่ขอนไม้ ซันขยับเข้าชิดตรุยยาน เขามองสำรวจรอบบริเวณแต่ก็ยังไม่เห็นสิ่งใด มึงอยากลองดีกับกูหรือไง ชายวัยกลางคนตะโกนก้อง หมอผีเขมรหลวงหยิบกระป๋องนมข้นเก่าๆออกมาจากย่าม เขาแก้เชือกผูกผ้าขาวสีมอซอที่ปิดปากกระป๋องออก แล้วหยิบผงกระดูกผีตายโหงออกมาหยิบมือ ชายวัยกลางคนท่องมนต์คาถา แล้วเป่ามันไปในอากาศ มึงไปลากมันมาให้กู ซันมองดูพิธีกรรมด้วยความทึ่ง ตรุยยานหันมาส่งยิ้มให้อย่างภาคภูมิใจในตัวอาจารย์ของเขา เวลาผ่านไปไม่ถึง5 นาที เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นก็ดังขึ้น ขนที่คอของซันตั้งชันขึ้นทันที เขาจับสายสิญจน์ที่ข้อมือของตัวเองเอาไว้แน่น เก่งมากลูกพ่อ มึงไปได้ เปลี้ยมึนเบยพูดลอยๆคนเดียวในอากาศ แล้วร่างวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เธอก้มหน้าหมอบคลานร้องไห้อยู่บนพื้นหญ้าตรงหน้าเปรี้ยมึนเบย เจ็บ เจ็บมาก ทรมานเหลือเกิน วิญญาณหญิงสาวร้องไห้คร่ำครวญวนไปเวียนมาซ้ำๆอยู่ตลอดเวลา มึงเห็นหรือยัง ง่ายซะยิ่งกว่าปอกกล้วย เปรี้ยมึนเบยหัวเราะ เก่งสมคำล่ำลือจริงจาน ชายหนุ่มออกปากชม สันมองร่างวิญญาณแล้วยิ้มออกมาอย่างโล่งอก จบเรื่องได้สักทีนะทีนี้ ชายหนุ่มนึกถึงเจินเจิน ถ้าคุณหนูรู้คงจะดีใจมากทีเดียวเขาคิด เอาละอีนาง มึงหยุดร้องสักที น่ารำคาญชิบ วิญญาณหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองเขา กูไม่ใช่อีนาง วิญญาณยังคงร้องไห้ ปล่อย ปล่อยกู เจ็บทรมานเหลือเกิน จานมันบอกไม่ใช่อีนาง จานจับใครมา สันตกใจเขาขยับเข้าใกล้เปรี้ยมึนเบย หมอผีแก่กล้าวิชาจ้องหน้าวิญญาณ มึงเป็นใคร เฟื่อง กูชื่อเฟื่องฟ้า <laughs> ปล่อย ปล่อยกู เจ็บ ทรมานเหลือเกิน สภาพร่างวิญญาณของเฟื่องฟ้าน่าเวทนา หน้าอกของเธอเหวอะหวะ จากการถูกผ่าเอาหัวใจออก มือของเธอโอบกอบตับไตไส้พุงที่หลุดทะลักออกมากองอยู่บนพื้น เฟื่องฟ้าเหรอ ซันนึกถึงศพผู้หญิงอีกศพที่เจอตอนมาทำพิธีกับพ่อเฒ่าขุนครั้งที่แล้วทันที ไม่ใช่อีนางจาน อีกคนนี้มันโดนฆ่าที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งที่นี่เหมือนกันจาน ซันละร่ำละลักตอบ อะไรวะ เปรี้ยมึนเบยหัวเสีย เอาศพมาทิ้ง มึงไม่ได้ตายที่นี่ แล้วทำไมวิญญาณมึงถึงอยู่แถวนี้แล้ววะ มันต้องตายแถวนี้แน่ เขาคิด เฟื่องฟ้าตายโดยไม่มีญาติมาเชิญวิญญาณ เพราะทางบ้านและพวกชาวบ้านต่างก็คิดว่าเธอถูกฆ่าตายมาจากที่อื่น เธอจึงกลายเป็นวิญญาณทนทุกข์ที่ต้องวนเวียนอยู่ในที่ที่หมดลมหายใจ ทำไมอีนางมันไม่มาละจาน สันถาม ชายวัยกลางคนไม่ตอบ แล้วจะเอายังไงต่อละจาน สันร้อนใจ อีเฟื่องฟ้า มึงหุบปากสักที เลิกร้องได้แล้ว เขาถอนหายใจ จะใช่อีนางหรือไม่ใช่ มึงก็ต้องมาอยู่คอยรับใช้กู เมื่อหมอผีมนต์ดำพูดจบ ตรุยยานก็รีบหยิบหุ่นปั้นดินเหนียวส่งให้เขา เปรี้ยมึนเบยจึงเริ่มท่องบนคาถาภาษาเขมร หมอผีชั่วจับวิญญาณของเฟื่องฟ้าใส่ไว้ในหุ่น แล้วเอาสายสิญจน์พันรอบ มันจองจำวิญญาณของเฟื่องฟ้า พันธนาการเธอให้อยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมของมันตลอดไป ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ